Got yourself a ticket to the rest.
จันทรามาสรีสอร์ทแอนด์สปา เกาะพะงัน
Starting here and now.
หลังจากไปปั่นจักรยานกับพี่อาร์ตมานะคะท่านผู้ชมขวัญรู้สึกว่าเมื่อยมากๆเลยค่ะ ก็เลยต้องมาทำสปาที่อนันตราสปา ที่นี่นะคะเขามีการนวดที่เรียกว่าเมรูดันดาเป็น signature ของที่นี่เลยค่ะ เขาจะเป็นการนวดโดยใช้ลูกประคบที่มีทรายอยู่ข้างในนะคะ นวดแล้วมันจะช่วยผ่อนคลายตั้งแต่คอจนถึงหลัง ซึ่งตอนนี้ขวัญต้องการมากเลยค่ะเพราะว่าเมื่อยมาก
ความหมายของอนันตราแปลว่าโดยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ซึ่งตรงกับปรัชญาในการดำเนินงานของโรงแรมและรีสอร์ทในเครืออนันตรา อนันตราสปาหัวหินนะคะ มีห้องทรีทเมนต์ที่เป็นส่วนตัวถึง เจ็ด ห้องนะคะ มี outdoor shower ที่มีการออกแบบโดยสถาปัตยกรรมที่มีชื่อเสียงและได้รับรางวัลนะคะ เป็นงานพื้นเมืองโดยใช้ทองเหลืองนะคะ ที่ outdoor shower นะคะ และรวมไปถึงการมีทรีทเมนต์ที่แตกต่างอีกตัวหนึ่งเรียกว่าการนวดประคบแบบเมอรุดันดาหรือเป็นการนวดประคบแบบแนวกระดูกสันหลัง ซึ่งเริ่มต้นนวดตั้งแต่ต้นคอไปจนถึงแผ่นหลังส่วนล่าง ข้อดีของการนวดอันนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของคนที่มีปัญหากระดูกสันหลัง แล้วก็นั่งทำงานที่หน้าคอมพิวเตอร์นานๆนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องการไหลเวียน และรวมไปถึงการยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อ และก็เรื่องผ่อนคลายค่ะ ทุกทุกท่านสามารถมาใช้บริการอนันตราสปานะคะ สามารถติดต่อผ่านทางอนันตรารีสอร์ทแอนด์สปาหัวหินนะคะ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อเนี่ย ศูนย์ สาม สอง ห้า สอง ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ ค่ะ เปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สามทุ่มค่ะ
พี่อาร์ตคะพี่อาร์ต ทานน้ำองุ่นหรือยังนี่น้ำองุ่นแดงอร่อยมากเลย
โอ้ของพี่อร่อยยิ่งกว่าของพี่องุ่นขาว
ที่นี่สุดยอดจริงเลยวิวก็สวยน้ำองุ่นก็อร่อยชอบ
ก็นั่นไงพี่ก็เลยอยากจะพาขวัญมาที่นี่เพราะว่าคนส่วนใหญ่เวลาคิดถึงหัวหินเนี่ยเขาจะไม่รู้ว่าที่เนี่ยมีไร่องุ่น
อืม อืม
ที่นี่หัวหินฮิลส์วินยาร์ด
งี้เราซื้อกลับบ้านไหมคะขวัญชอบมากเลยนะองุ่น
เอาของขวัญซื้อได้แต่ของพี่ซื้อไม่ได้ครับของพี่ต้องมาดื่มที่นี่เท่านั้น
งั้นโชคดีค่ะพี่อาร์ตพี่อาร์ตคงต้องมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งละ
ยินดีครับยินดีเพราะว่าบรรยากาศก็ดีวิวก็สวยน้ำองุ่นก็อร่อยแต่เดี๋ยวเราไปแอบชิมไวน์กันดีกว่าไหมเขาบอกไวน์ที่นี่ก็อร่อย
อืม ได้ ได้ค่ะ
แต่เดี๋ยววันนี้พี่มี activity ที่ขวัญชอบมากที่พี่อยากจะพาขวัญไปไปทำฮะ
อะไรอ่ะ อะไรขวัญชอบมากนี่ขวัญยังไม่รู้
พี่รับประกันว่าขวัญชอบมากๆพี่รับประกันว่าขวัญต้องชอบมากๆตอนนี้กินน้ำองุ่นไปก่อน
ไม่เป็นไรกินน้ำองุ่นก่อนแล้วค่อยว่ากัน อืม
นะแล้วเดี๋ยวลงไปเดินเล่นข้างล่างกัน
โอเค
จะไปไหน
พี่ไอ้
โอ้
อะไรสนุกกันจังเลยขนาดนี้เนี่ย
พี่ว่าสงสัยต้องเป็นน้ำองุ่นแน่ๆเลย
เออเนี่ยออกฤทธิ์
น้ำตาลมันเยอะสนุกสนุกสนุกจังเลย
ออกฤทธิ์เหมือนกันนะอันนี้แดงอันนี้ขาวออกฤทธิ์เหมือนกันเลย
แต่ว่าคุณผู้ชมครับสำหรับสัปดาห์หน้านะครับถ้าคุณผู้ชมมีภาพสวยๆเวลาไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่าเที่ยวในประเทศไทยเราสนุกสนุกอย่างเราสองคนนะครับแล้วก็ถ้ามีเรื่องราวต้องเล่ามาด้วย
เดี๋ยวประเทศไทยก็ได้ ค่ะ ค่ะเพียงท่านผู้ชมส่งรูปพร้อมเรื่องราวที่มีความสนุกสนานนะคะผ่านมาทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลชอะครอส
ครับ
ที วี ท่านใดที่เล่าเรื่องราวได้สนุกถูกใจขวัญและพี่อาร์ตรับไปเลยของรางวัลที่ต้องถูกใจท่านผู้ชมแน่นอนค่ะ
อืม ใช่ครับแล้วก็อย่าลืมคลิกไลค์ด้วยนะครับ
คลิกไลค์
Got yourself a ticket to the rest of your life. So starting here and now, find the strength somehow to spread your wings and fly.
And who could ask for more than this precious?
เป็นไงขวัญถูกใจไหมคะ
ท่านผู้ชมค่ะพี่อาร์ตแกล้งขวัญอีกแล้วอะค่ะเนี่ยนะชอบ
อะไรอะไร ก็ไม่รู้ว่าขวัญชอบไงรู้ว่าต้องถูกใจเอาหน้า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 เดี๋ยวปั่นจักรยานชมไร่องุ่นกันสักแป๊บหนึ่งก่อนแต่เดี๋ยวถ้าขวัญไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวพี่มีแผนสำรองให้สำหรับคนที่ไม่ชอบออกกำลังกายแล้วก็ขี้บ่น
โอ้โห โอ้โห ไม่ได้บ่นเล
<laughs> เอาไปไปไปเร็วเร็วเร็วก็บอกก็บอกก็บอก
ย นำเลยนำเลยพี่อาร์ตนำ
นำเลยมาเลย
Every day is a new start, so give it a try. When all your predictions, your loves and your commitments keep watching the time pass by.
เอาขวัญ
เหนื่อยมากเลยอะ พี่
โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ให้ปั่นจักรยานอย่างนี้ยังไงก็ไม่มีทางทั่วรับประกันเลย confirm เลยพี่อาร์ต
โอเคพี่มีแผนสำรองให้น้องไม่ต้องกลัว
คืออะไรหิ้วจักรยานเดินรอบไร่ ใช่ไหม
อื มอืมไม่ใช่เอาหน้าคราวนี้รับรองว่าต้องถูกใจอย่างแน่นอน
อะไรล่ะ คืออะไรคืออะไร
ยังไม่บอกตามมาตามมาแล้ว
ไม่ไว้ใจละไม่ไว้ใจละ
โอเคเร็วอ่านี่ไงแผนสำรองพี่
ตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว
เจอ
You watching Across the World at Anantara Spa หัวหิน.